สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ Manchestercity แชมป์พรีเมียร์ลีก สี่ ปีซ้อนกำลังจะเจอกับฤดูกาลที่น่าหนักใจที่สุดในรอบหลายปีนะครับหนึ่งก็คือคดีที่โดนตั้งข้อหาผิดกฎการเงิน หนึ่งร้อยสิบห้า ข้อเนี่ย จะตัดสินในช่วงปลายปีนี้ พฤศจิกาหรือธันวาน่าจะรู้ผลนะครับ ถ้าโดนลงโทษเนี่ยอาจจะทำให้สโมสรแมนซิตี้เกิดความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ข้อสองที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ก็คือเรื่องที่เควินเดบรอยน์อาจจะย้ายทีม มีข่าวว่าเดบรอยน์สนใจจะไปค้าแข้งในซาอุดิอาระเบียกับทีมอัลอิติฮัดนะครับ นักข่าวอิตาลีในรายงานว่า เค ดี บี เควินเดบรอยน์เนี่ยยอมรับเงื่อนไขส่วนตัวเรียบร้อยแล้วซะด้วยนะ แฟนแมนซิตี้ตกกระใจนะครับ บอกเฮ้ย อะไรมันจะรวดเร็วปานนั้นนะ โอเค เรื่องนี้มันจะเป็นข่าวที่ไม่ได้มีการยืนยันจากผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ เดบรอยน์ไม่ได้ไปทัวร์อเมริกากับซิตี้เพราะว่าได้พักผ่อนต่อหลังจากจบยูโร ตอนนี้เนี่ย เขาไปเที่ยวเกาะอีบิซ่า กับเวอร์จิลฟันไดนะครับ ไปดูคอนเสิร์ตคาวินแฮร์ริสด้วยกันอ่า holiday อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเขาไม่พูดเรื่องงาน ไม่พูดเรื่องย้ายทีมนะครับ ขณะที่แมนซิตี้เองก็มั่นใจว่าเดบรอยน์คงจะไม่ย้ายตอนนี้ อย่างไรก็ตามครับท่านผู้ชมครับ ประเด็นสำคัญก็คือเควินเดบรอยน์เหลือสัญญากับแมนซิตี้อีกแค่ปีเดียวนะ จบฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า เนี่ยสัญญาหมด นะ ถ้าปล่อยหมดสัญญาเนี่ยโดยที่ไม่ต่อใหม่นะครับ เขาจะเป็นฟรีเอเจนต์ ย้ายทีมได้แบบฟรีๆ ไม่มีค่าตัวนะครับ ตรงนี้แฟนบอลส่วนหนึ่งเชื่อว่าเดบรอยน์น่าจะไม่ต่อ คือถ้าไม่ย้ายตอนนี้เนี่ยก็รอย้ายหลังจากหมดสัญญาปีหน้าไม่มีค่าตัว เรียกค่าเหนื่อยได้เต็มๆนะครับ ที่คนเชื่อว่าเดบรอยน์จะไม่ต่อสัญญากับซิตี้ก็เพราะว่าเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองนะครับ เดือนที่แล้วนี่แหละก่อนยูโรนะ เควินเดบรอยน์เพิ่งจะให้สัมภาษณ์ว่า เขาเหลือสัญญาอีกปีเดียว เพราะฉะนั้นต้องคิดให้ดีว่า จะเอายังไงนะ ลูกคนโตเนี่ยแปดขวบแล้วนะครับ อยู่อังกฤษมาตลอดชีวิต ลูกชอบถามว่าพ่อจะเล่นให้แมนซิตี้อีกนานแค่ไหนล่ะ เรื่องนี้เมื่อเวลานั้นมาถึงก็คงต้องคุยกัน เมื่อเวลานั้นมาถึง คงต้องคุยกับลูก อธิบายให้ลูกเข้าใจนะ อายุขนาดเขาต้องเปิดกว้างสำหรับทุกอย่าง เดบรอยน์อายุ สามสิบสาม แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ถือว่าอยู่ในช่วง ท้ายของอาชีพค้าแข้งแล้วนะ เพราะฉะนั้นเขายอมรับว่าคงต้องคิดถึงเรื่องเงินมากขึ้น ถ้าเขาไปเล่นในซาอุสักสองปีเนี่ย ก็จะได้เงินมากกว่าที่เคยเล่นในยุโรปมาตลอด สิบห้า ปี เรื่องนี้คงทำให้เขาคิดหนัก ก็เป็นไปตามวัยนะครับ ถ้าเดบรอยเลือกที่จะย้ายทีมนะครับ ครอบครัวก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรนะ ภรรยาเขามิเชลลาครัวยอมรับได้ถ้าต้องไปใช้ชีวิตในตะวันออกกลางนะครับ ไม่มีปัญหานะ ยิ่งกว่านั้นในลีกซาอุเนี่ยก็ยังมีอดีตเพื่อนเก่าในทีมแมนซิตี้ เล่นอยู่หลายคนนะครับ ริยาดมาเรสอยู่กับอัลอาลี ไอเมริกลาป็อกเล่นให้กับอัลนาเซอร์ ทีมอัลอิติฮัดเองก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ มีโลรองบลองเข้ามาเป็นโค้ชในปีนี้ ในทีมนักเตะก็มีเอ็นโกโลคองเต้นะครับ มีฟาบินโยอดีตมิดฟิลด์ลิเวอร์พูลนะครับ เสียดายคาริมเบนเซม่าอาจจะย้ายทีมนะ แต่ถ้าเดบรอยไปอยู่กับอัลอิติฮัดจริงเนี่ย ก็อาจจะมีผู้รักษาประตูเอเดซอนตามไปด้วยนะครับ อัลอิติฮัดสนใจจะซื้อเอเดซอนด้วยอีกคนหนึ่ง ตอนนี้ต่อรองราคากับแมนซิตี้อยู่ แมนซิตี้เขาทำธุรกิจนะท่านผู้ชมครับ ถึงจะร่ำรวยนะครับ มีเงินมหาศาลซื้อนักเตะซูเปอร์สตาร์ได้ทุกปีนะครับ แต่ถ้าทีมอื่นสนใจนักเตะซิตี้ก็ลองยื่นข้อเสนอเข้ามา เขาไม่ได้ปิดกั้นนะครับท่านผู้ชมครับ ลองยื่นข้อเสนอเข้ามานะ กรณีของเควินเดบรอยมีรายงานว่าซิตี้ตั้งค่าตัว ร้อยล้านปอนด์ <laughs> ตั้งค่าตัวเควินเดบรอยร้อยล้านปอนด์นะ เค ดี บี อายุ สามสิบสาม จะ สามสิบสี่ ตอนหมดสัญญาปีหน้านะครับ โอเค อายุเยอะไปนิดนึง แต่ตอนนี้เขายังเป็น playmaker เบอร์หนึ่งของพรีเมียร์ลีกนะ อัลอิติฮัดอยากได้ก็จ่ายมาร้อยล้านปอนด์จ้ะ <laughs> โอเคปะล่ะ <laughs> อันนี้เป็นข่าวที่ออกมาจากสื่ออังกฤษนะครับ โอเค ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยก็แสดงว่าแมนซิตี้ก็เปิดกว้างอยู่นะ ถ้าจะเสียฟรีๆปีหน้าสู้ขายไปตอนนี้ยังได้ตังค์นะ <laughs> มายังได้ราคาได้ตังค์มาหมุนซื้อตัวใหม่นะ แต่ถ้าซิตี้ปั่นถึงร้อยล้านปอนด์เนี่ย <laughs> อัลอิติฮัด เขาก็คงคิดหนักเหมือนกัน อัลอิติฮัดนี่อาจจะรอไปอีกปีหนึ่งก็ได้นะครับ รอช้อนแบบไม่มีค่าตัวปีหน้าแทนก็ได้ ถูกปะล่ะ <laughs> เรื่องอะไรจะเสียเยอะปีนี้ ปีหน้าจะหมดสัญญาอยู่แล้วเนี่ยใช่ไหม อ่า ยันดูแล้วถ้าเดบรอยจะย้ายปีนี้เนี่ย ก็คงจะย้ายด้วยราคาที่ สมเหตุสมผลนะครับ สมเหตุสมผล อาหรับมีตังค์เยอะก็จริง แต่ว่าเขาก็มีสมองด้วยนะจ๊ะ <laughs> เออ เออ ถ้าราคาเวอร์ไปเขาก็ใช่ไหม เขาก็มีสิทธิ์ตัดสินใจนะครับ แต่ถ้าโอเคราคามันมีเหตุมีผลอะไรเงี้ย ก็อาจจะคุยกันรู้เรื่องนะครับ ส่วน Manchestercity จะเป็นยังไงต่อถ้าไม่มีเควินเดบรอย นี่คือคำถาม นะ มันก็คงไม่เหมือนเดิมหรอก เค ดี บี เนี่ยเขาเป็นอัจฉริยะลูกหนัง มีเซนส์ที่คนอื่นไม่มีนะครับ มีลูกเหลือเชื่อ ที่คนอื่นทำไม่ได้ นะเดบรอยเนี่ยเล่นให้ซิตี้ เก้า ปีนะครับ สามร้อยแปดสิบสอง นัด ยิง หนึ่งร้อยสอง ประตู หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แอสซิสต์ได้มา สิบห้า แชมป์ ฤดูกาลที่แล้วเจ็บตั้งแต่นัดเปิดฤดูกาลเลย เจ็บเอ็นเข่านะครับ พักไป ห้า เดือนนะ ได้เล่นให้ซิตี้แค่ ยี่สิบห้า นัดรวมทุกถ้วย ครึ่งเดียวของโรดรีนะครับ แต่สถิติของซิตี้ตอนมีกับไม่มีเควินเดบรอยเนี่ยมันแตกต่างเห็นชัดนะ ช่วงที่ เค ดี บี เจ็บเนี่ยซิตี้เล่นพรีเมียร์ลีก สิบเก้า นัดแรก ชนะ สิบสอง เสมอ สี่ แพ้ไป สาม แต่พอเขากลับมานะครับซิตี้ลงเล่น สิบเก้า นัดหลัง ชนะถึง สิบหก เสมอแค่ สาม เกมไม่มีแพ้เลยนะครับ จบด้วยการเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกปีที่ สี่ ติดต่อกัน เควินเดบรอยคือตัวสร้างความแตกต่าง ถ้าเขาไม่อยู่เนี่ยเป๊ป กวาร์ดิโอลาก็คงเน้นภาพรวมนะครับ คือนักเตะอย่าง เค ดี บี เนี่ยนะ มันแทนกันตัวตัวไม่ได้หรอก มันต้องสู้ด้วยคุณภาพเกมรวมๆแทนนะครับ อาจจะให้ฟิลโฟเดน ฮูเลียน อัลวาเรส แบร์นาโด ซิลวา หุบมาเล่นเป็น ตัวทำเกม เป็นเพลย์เมคเกอร์ตรงกลาง อย่างที่เคยทำมาก่อนนะครับ นักเตะซิตี้เก่งทุกคนอยู่แล้วนะครับ ถึงจะขาดอัจฉริยะไปนะครับ แต่คนเก่งที่เหลือมารวมกันเนี่ย มันก็ยังพอประคับประคองทีมต่อไปได้นะ แต่แน่นอนว่าความเหนือชั้น ความเทพ มันหายไป ช่องว่างที่เคยเหนือกว่าอาร์เซนอล ลิเวอร์พูล แมนยูเนี่ย มันอาจจะหดแคบลง เท่ากับว่าการแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกก็จะเปิดกว้างกว่าเดิมนะครับ ทีมอื่นมีลุ้นมากกว่าเดิม อันนี้ก็คือถ้าต้องเสียเควินเดบรอยไปจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับ ตามข่าวกันต่อว่า จะเป็นยังไงนะครับ เดบรอยจะกลับเข้าค่ายซ้อม ห้า สิงหาคมถึงตอนนั้น ก็คงจะมีความชัดเจนมากกว่านี้ โอเค รอดูกันต่อไปนะครับ วันนี้ก่อนจากกันอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ ติดตามเพจเอกราชเต็มหนุ่ยทั้ง Facebook และ YouTube กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วยนะครับ คลิปหน้ากลับมาเจอกันต่อเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ